สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามบุญญจินดาครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเป็นเกมนัดสุดท้ายครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับโปลิศเทโรต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับเรา2คนนะครับผมชูศักดิ์วงศ์ทองดีนะครับและคุณทันทัศน์วิริศมานนท์รับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับวรินทร์สัสดีครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับเจ้าถิ่นครับโปลิศเทโรในชุดสีแดงครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อน บุกจากซ้ายไปขวาดีครับเทโร แจ็คคอนนี่ ยังขึ้นเกมได้ไม่ทันทัดนะครับเจ้าถิ่นต้องทิ้งยาวอีกครั้งครับลูกนี้ถือว่าแม่นยำเลยครับ ออกมาทางซ้ายตัดเข้าในแล้วครับจะมีโอกาสได้เปิดโอ้โหลูกนี้หลอกอดิศรเสียท่าเลยครับและเกือบได้ประตูเหมือนกันครับจังหวะแรกของทางเจ้าถิ่นนะครับสตูเบิล เล่นใกล้ๆกับโซเลส เข้ามาตรงกลางอีกครั้งครับ บดิน ลูกนี้ให้มาสตูเบิลมีโอกาสได้เปิดเท้าซ้ายของเขาโค้งเข้ามาและเกือบได้เหมือนกันครับโอ้โหหลุดไปที่เสาสองแต่
ประเดิมสนามลงตัวจริงเกมแรกให้การท่าเรือ FC ในไทยลีกเลยตัดมาแล้วครับตรงนี้ได้ยิงแล้วครับโอ้โหยังติดเซฟและอีกทีนึงก็ติดเซฟครับรัตนัยทองจันทร์ super save 2จังหวะเลยครับ
ย่ำแย่พอกันครับทั้งสองทีม เปิดฟรีคิกเข้ามาประกอบลูกนี้พยายามจะมงเช็ดและต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับยังครองบอลได้อยู่ครับเลสลี่ลับโบ เปิดยาวขึ้นหน้ามาธีระเทพมีโอกาสได้ตบกลับมาและลูกนี้ยังไงไม่ได้ประตูครับโอ้โหโซเลส จ่ายต่อมา การลีนแทนช่องนี้แล้วก็ถือว่าหลุดแล้วครับสิทธายิงก็ยังไปติดมือของทางสินทวีชัยครับ เลสลี่ครับพาหนีขึ้นหน้ามาได้สวยเลยครับเปิดยาวให้กับเอวันโด หลุดขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับมองหาเพื่อนอยู่ โยกเข้าขวาและยิงเลยลูกนี้โอ้โหและบอลไปชนคานครับยังไม่ได้ประตูซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ครับของทางธีรเทพวิโนไทยครับกัปตันทีมของเทโรยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมได้สำเร็จครับ
จังหวะยกมาเลยครับเอวันโดไม่ล้ำหน้าครับมาทางซ้าย เจอกับปากรครับโยกหาขวาแล้วกดมาบอลฉลับชนคานเข้าทางธีรเทพแต่งจังหวะหนีแล้วซัดเลยครับ เฉียบคมจริงๆครับ แสกหน้ารัตนัยสองแห่งจันทร์เข้าไปเลยครับ
เด็ดขาดจริงๆครับลูกยิงของรีซอร์ลูกนี้ นี่ครับบอลแรกถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วก็ซัดไม่เหลือซากครับอยู่ โอ้โหตอนนี้ ต้องดูครับเนี่ยครับความแข็งแกร่งของทางเอวันโดเอาชนะธนบูรณ์มาได้ครับขึ้นมาอีกแล้วและเจอเตะล้มลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
จังหวะดวลกัน1-1ครับนี่ครับ ดัก บริเวณข้อเท้าไว้เลยครับล็อกเอาไว้ครับ
เนี่ยครับผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปครับเป็นทางโปลิศเทโรเจ้าถิ่นครับ ออกนำการท่าเรือ FC อยู่1-0นะครับ เซร์คิโอ ซัวเรสโอ้วันนี้นี่ครับ เจอแถมตลอดครับซัวเรส ปากรวิ่งเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหแม่ เกือบได้เหมือนกันนะครับบอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียว ก็ส่งเอาผู้เล่น สองผู้เล่นความเร็วสูงลงมาดูจังหวะนี้ก่อนครับหลุดขึ้นมาอาทิตย์ยิงลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ ไปต่อขึ้นหน้ามาได้สวยเลยครับนี่ครับพลิกเล่นต่อเลสลี่ถึงบอลก่อนด้วยแล้วไปแล้วครับตอนนี้หลุดขึ้นหน้ามาครับเลสลี่มีอาทิตย์ประคองให้อยู่ครับตัดสินใจยิงเองลูกนี้ต้องปัดปลายมือครับรัตนัย อู้เกือบได้ครับ ให้ขึ้นหน้ามาที่อดิศักดิ์ ไหลต่อออกมาธนาสิทธิ์ได้สวยเลยครับตัดเข้าในแล้วครับ ไม่ยิงเองยอดกลับมาแล้วเป็นซัวเรสพักอกเข้าไปก็ได้หรือไม่ครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะนี้แฟนท่าเรือนั้นเทไปแล้ว ช้าหน่อยครับ
ดูบอลทางซ้ายครับไม่ดำหน้าตรงนี้ โยกเข้าขวาครับ พอยกมาเนี่ยมัน น้ำหนักทางดีมากๆครับโซเรเนี่ยแดะอกโหแทบจะเผาขนเข้าไปเลยนะครับประตูที่9ของเซคิโอ โซเรสนะครับให้กับทางการเอฟซีในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้แล้วยิง3ประตูติดเลยครับ3นัดต่อเนื่องให้กับการท่าเรือ
โรเชล่าโขกมาก่อนครับ อดิศักดิ์เจอทางเลสลี่มาทำฟาวล์แล้วนะครับเบรกไม่ให้สวนกลับเลยนะครับ
ในศึกช้าง FA คัพนะครับ ยังไงบรรดาผู้เล่นตัวหลักนี่ต้องระวังนะครับในเรื่องอาการบาดเจ็บด้วย ลูกนี้กัดได้โมงครับโอ้โหจังหวะโมงของนูรูนเกือบได้เหมือนกันครับโฉบขึ้นหน้ามา เล่นอยู่กับทางณัฐวุฒิเจอเลสลี่ตามตื้ออยู่แล้วตัดบอลคืนกลับมาได้ บอลมาอยู่ที่ณัฐวุฒิไหลช่องนี้ให้กับเอวาโดแตะหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหถือว่าเด็ดขาดจริงๆครับ
ตัดสินใจยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ยิงนิ่มๆเข้าไปครับ จังหวะดูกันให้เข้าช่องมาก่อนครับสวยมากนะครับแล้วดูแต่งครับโอ้โหตัดหน้าไปเลยครับ พอแต่งหนีทางรัตนัยได้เนี่ยก็ พื้นที่เปิดแล้วครับ ยิงโล่งๆเข้าไปครับ
Killer pass ได้สวยจริงๆครับณัฐวุฒิมูลสุวรรณครับผู้เล่นสำรองของเทโรที่ลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังครับ ยิ้มเลยครับกุนซือของทางเทโรครับ รังสรรค์ โอ้ตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วครับผู้เล่นของเทโรครับยังเคลียร์บอลไม่ขาดครับบอลอยู่ที่เซคิโอโซเลสจะโชว์พิวแล้ว ได้ฟรีคิกครับระยะแบบนี้เอาอีกแล้วครับ มาดูจังหวะนะครับของบดินทร์ลูกนี้ปั่นเข้ามาก็แหมมุดไม่พอครับ เอาครับจบเกมไปครับเป็นชัยชนะของโปลิศเทโรเจ้าถิ่นครับวันนี้เอาชนะการท่าเรือไปได้2-1ในนัดปิดฤดูกาลนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชูศักดิ์วงศ์ทองดีและคุณทันทัศน์วินิตมานนท์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ